พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ ข่อยสิพาลูกข่อยนั่งกินอยู่ห้างก็คือจังคนหลายหลายๆก็เลยซื้อกระแลมวอเป็นกล่องแล้วนี่มาสู่ลูกกินอยู่เฮือนเอา
คนหลายก็บ่อยากเข้ากล้อง
เอาตั้งมาได้ไหมแกะให้
อีแม่ก็บ่มีเล็บ
มาอยากเลยเอาตั้งมาตั้งมา สามคนสามคน นั่นสามรสสามสี นั่งเซินเซินเซิน เซินเด้ออาญาเด้อ เซินเด้อ เซินหนังเด้อเซินหนัง กินมานี่เอาเลยเดี๋ยวสีใด
สิบสีเขียวก่อนบ่ สวัสดีจ้าปะลุง
คือเปียกคือเสร็จมาหันดิเพ
โอ้ สวยนะ ตีนเหนียวเลย สวยคงจะ
ก็ให้เข้าปากนะกว่าตักแนวใดวะ
แม่ผูกตีนจนขาว
ดีแล้วลูกโอ้ยจะจังข้าวลูกดีดี
ขาวแต่ตีน
คัดแน่เนี่ยครับผิว เออแม่สิอาบน้ำให้เด้อมันนี่เด้อกินกระแลมแล้วนะ สระผมพร้อม เนาะ อีลุงมันอาบน้ำ เองบ่ค่อยร้อนได้นี่มันย่างกายน้ำเอา สีอันนี้เป็นออกสมๆสีหยังก็ หมักนาวลูก
รสมักนาว
อันนี้เด็ดนี่ อันนี้เด็ดวานิลา
จัก
แม่นบ่ลุง
บ่ฮู้ วานิลาแหละ เบิ่งน้องน่าจะมักรสนี้แฮง
มันสมได้
เพราะว่าสมนี่แหละแซ่บ
เอาตักกินได้บวงว่าของมัน บวงใหญ่เลยเนาะ
มันบ่มีเบิ่งน้อย
น้อยเสียเพิดไม่ซื้อมาไว้นะ
รสไม่ขม ตัวนี้หวาน
นี่เลยนะเสียงเพลงกับบรกวนแล้วว่าจะพาหนังกินอยู่ห้าน ส่วนอันนี้มาหนังเอาดีกว่า เนาะ แซ่บคือกัน เป็นไดเมก ได้กินนำกันเบิดทุกคนเลย จักอันเท่าไรเขาบอกบินให้
เบิ่ง เอาเร็ว เอาเร็ว
เดี๋ยวเก็บใส่ได้อันเดียว
เอามือหยัดพร้อมได้
เอากินโลกของเจ้าเอากินกิน กินกินเอง กินเองกินได้ไหม กินได้ไหม
กินนะแม่ตัวเองอ่ะ ตัวเองเห็ดเถี่ยยังบ่อยากกิน มาติบไม่หมูกิน
ยายไปตักถิ่มเลยป่ะนี่ ตีได้ตักถิ่มนะ ตักกินไม่ตักถิ่ม เอ้า
บ่อยากกิน
อิ่มแล้วเศร้า อิ่มแล้วเศร้ากิน กินพร้อมกันสามหนวดนะ
ยังเบิ้งมันตัก
มันกินแต่ต้มนั่นมักนาวนี่
เอาหมักนาวมันเสะ
ช็อกโกแลตแต่บ่กิน
มันขม มันบ่เหมือนช็อกโกแลต
ยังค่ะ
ขมนู่นนี่โกโก้
แม่นบ่ลูก อ่านเอาสิวะ
ช็อกโกแลตจะเห็นมาจากโกโก้เลย
เออแม่นไอรีลูก รสช็อกโกแลต บ่ได้เขาบ่ได้เขียนว่าโกโก้ได้ แล้วก็กินหมักนาวแล้วก็กินวานิลา
อืม
เช้าเช้าเด้อ อิ่มแล้วเช้าแม่กินกับเอื้อย ปัญหาใส่กรอก มึงแม่ไปทอดใส่กรอกก่อนพอ ไม่ก็อิ่มอ่ะ ได้แม่นอีหลีแม่นอีหลีตีแล้ว มึงเก็บใส่ช่องฟิตเลยลูกเออ
อืม
พอ <laughs> เบิ่งพี่น้องที่แรกว่าสิทอดน้ำหลัง เบิ่งเบิ่ง ทอดก่อนมันต้องทอดก่อน ทอดก่อนครับทอดก่อนครับ ทอดก่อนครับ เดี๋ยวต้องทอดก่อนเด้อต้องทอดก่อนออกไป น้ำมันสิกระเด็นใจ โอ้สั่งนี่มึงเอามางอนเลยเด้อเนาะ นี่เด็ก ซื้อหมอนนี่มาทอดให้ลูกกิน เบิ้ง ตัวไร ตัวไร ทอดก่อนทอดก่อนอย่าเผาอย่าเผาอย่าเผา อย่าเผา บู้บ่อย่าเผา เออ no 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 ทอดก่อน เอาตัวใดตัวนี้เนาะ ทอดก่อนใจเย็น น้ำมันยังบ่ฮ้อนเลย
เบิ่งคนขี้ไห้
เป่าให้น้องเด้อ มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ น้องลุงเป่าให้น้อง เอากินถ่า กินถ่า เป่าให้น้องนะฮะ
อันนี้
เอากรอบบ่ลูก
บ่แล้วแต่น้องอ่ะเฮาบ่ได้อยากกิน เฮาชิมมือ
เอาคือว่าบ่อยากกิน เอาคือว่าไปใส่ช่องฟิตไว้ลูก
อ้าวก็ข้าป้อนมันอยู่นี่เด้ เป่าวิวิให้มันอยู่นี่ มือมันบ่ล่ะ ยังบ่ได้เป่านะตัวนั้นนะ เขาก็บอกว่ายังบ่ได้เป่า โอ้ กินบ่ตัวนี้
ตัวปลา
อย่าพึ่งฮ้อน
ฮ้อนบ่ เอานี่ซับ
น้ำมัน
ไม่ทอดบ่อันนั้นติ
เราก็บ่ฮู้
ลูกชิ้นปลาเนาะอันนี้เนาะ
ลูกชิ้น
มันน่ะเป็นหูการ์ตูน
อยู่สิกินอยู่บ่ บ่มักบ่ ลูกชิ้น
บ่กิน
บ่กิน อยากกินอันนี้
กินแต่ฮอทดอกเนาะ ขึ้นมาลูก
เนาะ
เอา
ลูกชิ้นปลาเฮาบ่มัก แต่ตัวนี้ก็บ่อยากนะญาติน้องกิน
เจ้าก็มักฮอทดอกคือกัน บ่ มันว่าแซ่บลูกชิ้นปลา
บ่มัก
ท่านแม่ก็ซื้อแต่ฮอทดอกแล้ว
เอาสิกินอยู่บ่ บีให้แล้วนี่
บ่กินบ่นี่
เอาใส่หัวแหละ โอ้
บ่กินบ่นี่ อ่ะ บ่กินบ่ อย่าไป อย่าไป มานั่งกินก่อน มานั่งกิน มา เอาสิไปกินน้ำก็ไป กินน้ำ ไปกินน้ำเลย
แค่
ส่งนะ มาฮอดเฮือนถอดปั๊บเลยได้ ส่งนะ มากินต่อ
มันบ่ค่อยมีรสชาติ
มีรสชาตินะ มันมีรสชาติแบบ เค็ม มันเค็มเลย
ยัง
มึงมาไปทอดกรอบกันอย่างนั้น
บ่เป็นหยัง
เนาะ
ลูกชิ้นมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ยันมาทอดเหลืองๆ ไปทอดเหลืองๆก่อนกินนั่นแหละ ลาปลาลุง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย